ครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเช็คนะครับว่ากล่องแปลงตัวนี้เวลาเราติดตั้งแล้วมีไฟออกมาไหม นี่นะครับก็มิเตอร์ ปรับไว้เป็นที่โวลต์นะครับ ข้างสีแดงเอามาจิ้มกับตัวเส้นสีขาวของกล่องแปลงครับผม ส่วนกาวสีไอเส้นสีดำก็ไปลงกาวตัวถังตรงไหนก็ได้ ของมิเตอร์นี่นะครับ ตอนที่เรายังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยครับ จะมีอยู่แบบนี้ครับ ทั้งสองแบบครับ ทั้งแบบทั้งตระกูลแบบเซ็นเซอร์ที่ปั๊มหรือว่าเซ็นเซอร์ที่หน้าเครื่องนะครับ แต่เวลาเราสตาร์ทเครื่องดูครับ มันก็จะมีไฟออกมา ตัวนี้จะเป็นของตระกูลพวกอ่าอีซูโตโยมิซูนะครับ มันจะไฟออกประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นของตระกูลพวก Ford Mazda ไฟมันก็จะออกประมาณนี้ นี่ครับ แล้วดูอันนี้ครับ เดี๋ยวผม test กับวัดรอบ อันนี้ผมจะต่อเข้ากับของพวกตระกูลมิซูอิซูโตโยนะครับ มันมันจะไม่ตรงนะครับ เพราะผมลองกับรถ Ford ดับเบิลยู แอล ครับ นี่ครับ ขึ้นเลยนะครับ อันนี้ผมเอาออก ผมเอาออกแล้วทีนี้ผมจะไปต่อของ Ford ของ Ford ของไอ้พวกตระกูล ดับเบิลยู แอล นะครับ กล่องตัวนี้ นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ